สองบวกเจ็ด
เท่ากับเก้า
เก้า เก้าลบห้าเหลือสี่
ครับ
สี่บวกสิบเท่ากับสิบสี่
ครับ
สิบสี่ลบแปดเท่าเหลือหก
ครับ
หกบวกเก้าเอ้ย
บวกสามนี่
หกบวกสาม
ครับ
เท่ากับเก้า
ครับ
เก้าลบสองเท่ากับเจ็ด
ครับ
บวกเจ็ดเข้าไปอีกเป็นสิบสี่
ครับ
สิบสี่ลบหก
ครับ
เหลือเหลือสอง
แปด
เหลือไป
สิบสี่ลบหกหรือสอง
สี่ลบหกเหลือเท่าไหร่วะสิบสี่ลบลบลบ
ถ้าถ้าเอาตามหลัก
ลบหก
สิบสี่ลบหกเหลือแปดครับพี่
เหลือแปด
แต่ของพี่อ่ะสิบสี่ลบหกพี่ได้สอง
ก็บอกให้ยอมไป
ลบเก้าได้สามเออท่านผู้ชมครับ
อะไรวะ
อย่าว่าอย่าว่าผมฟ้องนะ
อะไรวะ
อันเนี้ยอันนี้พี่หอยอย่าว่าผมฟ้องนะ
ไม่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 ได้ฟ้อง
ไม่ได้ฟ้อง
อันนี้เขาเรียกประจาน
ไม่คือ
สี่ลบ
สิบสี่อ่ะแล้วแล้วลบหก
มันมาจากไหนวะ
แล้วได้สิบสองไง
เหลือสอง
สิบสองลบเก้าได้สาม
เออ
ซึ่งสิบสองลบเก้าได้สามเนี่ยถูก
เออ
แต่ว่าสิบสี่ลบหกได้สิบสองเนี่ย
ไม่ถูก
ไม่ควรอันนี้ไม่ควร
มันมาจากไหนอ่ะอันนี้
หนูก็ว่าหนูก็ว่าอะไรวะสิบสี่ลบหก
เออเดี๋ยวผมขออนุญาต
เดี๋ยว
ไปไปดูน้องโนเบล
รีบรีบไปเลยรีบไปเลย
ฉันบอกเธอแล้วให้เธออยู่เฉย
เออโอ้ยนึกว่าใช่แล้วอ่ะ
กรรมการครับลองดูน้องผมคิดนะครับ
ๆครับผม
เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าค่ะ
เห็นไหมใช่
เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ค่ะ
จ้า
สิบสี่ลบสิบเท่ากับสี่ค่ะ
จ้า
แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองค่ะ
จ้า
สิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้าค่ะ
ครับ
สิบห้าลบสองเท่ากับสิบสามค่ะ
จ้า
สิบสามลบเจ็ดเท่ากับหกค่ะ
ครับ
หกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ
นี่หกบวกหก
สิบสองลบเก้าเท่ากับสามค่ะ
ถูกต้องครับ ผมชอบ